ไอ้นี่ก็ ไอ้เจ้าคำแพงนะครับ คำแพงรูปหล่อคำแพง คำแพง คำแพง มองหน้าหน่อย ไอ้หล่อ ไอ้หล่อ ไอ้นี่เขาเรียกไอ้หล่อ หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม ฮะ มองหน้าหน่อย มองหน้า กล้องเนี่ย มองกล้องเนี่ย เร็ว อีจินตลามึงสลออีกแล้วสลอสลอนี่ก็เรียกสลอนะครับ นะอิสลอเนี่ย อิสลอเนี่ย ชลอชลอเนี่ย เติมมันเลย เดี๋ยวเติมมันเลย อยู่เฉยๆก่อนดิ โชว์กล้องก่อน คำแพงมานี่มาคำแพง มองหน้าหน่อย คำแพงบอก อย่ายุ่งกับกู กูไม่สนใจมึง มึงอดอาหารกู